รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับวันอาทิตย์ แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ครับกับรายการยอดเชฟไทยท่านผู้ชมครับเป็นที่รู้กันดีอยู่นะครับว่าช่วงระบาดของโควิดเนี่ยนะครับเราต้องกักตัวอยู่กับบ้านเราต้องมีกิจกรรมกับชีวิตกันแบบใหม่นะครับก็นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเรื่องจากมาตรการแบบนี้ที่ต้องกักตัวอยู่กับบ้านแล้วแล้วก็เว้นระยะห่างทางรายการก็ขอไม่ได้ไปทำรายการที่บ้านนะครับก็มาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ทำคนเดียวครับตลอดทั้งเดือนสิงหานี้เลยนะครับทางรายการก็จะนำเสนอนะครับสมุนไพรไทยครับที่เรียกว่าทานแล้วเนี่ยเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายของเรานะครับเราให้ชื่อตอนว่าขิงแซ่บอร่อยซ่านครับท่านผู้ชมครับเมนูแรกเราก็จะทำเป็นยำกุ้งแห้งกับขิงอ่อนครับอันนี้ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรด้วยนะครับที่เรียกว่ามีเมนูอันนี้ให้เรานำมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ทำทานกันที่บ้านนะครับส่วนเมนูที่สองครับก็จะเป็นปลาใบขนุนทอดกับซอสขิงครับเรียกว่าขิงจัดจ้านเลยเมนูแรกจะใช้ขิงอ่อนเมนูที่สองจะใช้ขิงแก่ครับดูซิว่ามันต่างกันยังไงใช้แบบไหนกันเอาละครับเดี๋ยวติดตามชมกันดูครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูสมุนไพรตัวแรกของเดือนนี้กันครับที่เราจะเรียกว่ามาอธิบายท่านผู้ชมได้ฟังกันละครับว่าทั้งมีคุณสมบัติยังไงนะครับมีประโยชน์กับร่างกายแบบไหนแล้วก็วันนี้ที่ผมเลือกมาก็มีขิงสองชนิด ก็คือเป็นขิง อ่อนที่มีต้นติดเวลาเราไปซื้อที่ตลาดเนี่ยครับท่านผู้ชมครับเราจะเห็นมีต้นสีชมพูชมพูเห็นไหมครับตัวขิงก็จะเป็นสีชมพูติดอยู่นะครับก็เรียกว่าเป็นขิงอ่อนแล้วเราสามารถที่จะใช้ ในส่วนของขิงที่เป็นขิงอ่อนเนี่ย อาจจะเป็นอาหารที่ต้องการการเคี้ยว ไม่มีเส้นไม่มีเสี้ยนของตัวขิงนะครับเพราะว่า เวลาเราได้ขิงแก่แบบนี้แก่นี่ไม่ใช่แก่จัดนะครับเรียกว่าผิวเป็นสีน้ำตาลเอาอย่างนั้นดีกว่านะครับเราอาจจะเห็นหลายๆอย่างที่ทำจากขิงทั้งเป็นขิงอ่อนดองนะครับขิงอ่อนที่มาซอยบางๆนะครับแล้วก็มากินดิบกันแต่ว่าถ้าใครชอบแบบที่ ที่เรียกว่าเป็นขิงที่จัดจ้าน นะครับปอกเปลือกเสร็จแล้วปอกผิวเขาออกมาแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยจะเป็นเส้นเส้นเส้นเสี้ยนหน่อยแล้วก็ได้ความเผ็ดร้อนนะครับอันนี้แหละครับต้องใช้ขิงแก่แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำขิงบัวลอยน้ำขิงที่ต้องการความเข้มข้นความเผ็ดร้อนของขิงเนี่ยต้องใช้ขิงแก่แบบนี้นะครับแล้วเราก็จะกินแต่น้ำ โดยที่ไม่ได้กินเนื้อเขาถ้าเราทุบแล้วบุบลงไปในน้ำเพื่อต้มเป็นน้ำขิงอย่างเงี้ย นะเราก็ไม่กินตัวขิงนะครับกินแต่น้ำขิงเพราะฉะนั้นขิงอ่อนอาจจะไม่จัดจ้านเท่ากันกับขิงแก่เปลือกสีน้ำตาลแบบนี้นะครับน้ำตาลอมเหลืองแบบนี้ท่านผู้ชมก็เลือกใช้ดูนะครับทีนี้มาดูกันว่าถ้าเวลาท่านผู้ชมได้ขิงแบบนี้มาแล้วเนี่ย ขิงอ่อนเวลาได้มาแล้วท่านผู้ชมอาจจะอยู่ในซอง ไม่ให้เปียกน้ำเก็บไว้ในตู้เย็นก็จะรักษาความชื้นของเขาเพราะอันนี้เป็นผิวที่บางแล้วเขาก็จะระเหยน้ำได้ง่ายกว่าขิงผิวแห้งแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเก็บขิงอ่อนแบบนี้ไว้ในความเย็นจะอยู่ได้นานกว่าที่ไม่ต้องมีความชื้นนะครับแล้วก็เก็บต้นเขาไว้ด้วยถ้าเพื่อต้นเนี่ยจะได้คงความชุ่มชื้นของขิงตัวนี้ไว้นะครับไม่ให้ถูกตัดออกไปนะครับเขาก็จะช่วยจนกว่าต้นนี้จะเหี่ยวไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาถึงความชื้นของเหง้าเขาหรือตัวหัวเขาเนี่ยนะครับที่จะแห้งไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ได้เก็บไว้ในที่ที่มีความเย็นนะครับสี่องศาในตู้เย็นนะครับเก็บไว้ได้เลยครับแล้วอยู่ได้นานเลยแต่อย่าให้เปียกน้ำก็แล้วกันนะครับห่อเป็นผ้าบางๆก็ได้นะครับเก็บเอาไว้ส่วนขิงแก่ เก็บในตู้เย็นก็ได้หรือจะเอาไว้ข้างนอกก็ได้ในที่แห้งๆนะครับ แต่เอาไว้ข้างนอกเนี่ยเขาก็จะย่อยตัวเขาเองโดยความชื้นก็จะระเหยไปเรื่อยๆไปเรื่อยแต่จะระเหยช้ากว่าขิงอ่อนนะครับแต่อย่าเพิ่งล้างนะครับ ถ้าล้างแล้วต้องเข้าตู้เย็นนะเก็บไว้ทั้งหัวที่มีดินมีอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ข้างนอกได้สบายเลยเพราะดินนี่ช่วยช่วยเซฟไม่ให้ความชื้นของหัวขิงเนี่ยออกมาก็จะได้ปิดไว้แล้วก็อยู่อย่างนั้นได้สบายอยู่ได้นานด้วยนะครับเอาละครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับแต่ท่านผู้ชมขิงนี่แหละครับให้ความอบอุ่นกับร่างกายช่วยย่อยนะครับคุณสมบัติเลยนะครับให้ความอบอุ่นร่างกายช่วยย่อยแล้วท่านผู้ชมครับยังแถมเรียกว่าส่งเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยขิงเป็นหนึ่งสมุนไพรครับที่ช่วยส่งเสริมให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้นนี่แหละครับเราอาจสามารถที่จะไปทำหลายๆอย่างในเมนูได้ข้อมูลแบบนี้ท่านผู้ชมหาดูได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ทางเราเนี่ยเราต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรด้วยครับที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้เราอ่านนะครับเพื่อจะได้ให้มาแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจถึงสมุนไพรไทยอย่างถ่องแท้ครับที่เอาไปใช้ทำอะไรก็ได้เมนูแรกที่เราจะทำเนี่ยผมอยากจะเลือกใช้เป็นขิงอ่อนก่อนขิงอ่อนที่เราจะใช้เพราะว่าเราอยากจะทำยำกุ้งแห้งกับขิงนะครับอันนี้ก็เป็นเมนูจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเหมือนกันนะครับที่อุตส่าห์เอื้อเฟื้อข้อมูลให้เรานะครับเพราะอยากจะแชร์ให้ท่านผู้ชมได้เอาขิงตัวนี้ไปใช้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับเรากันเองนะครับเราจะทำยำกุ้งแห้งกับขิงอ่อนนะครับผมเลือกใช้ขิงอ่อนเพราะว่าหนึ่งมีความกรอบสองเส้นใยบางกว่าขิงแก่นะครับเวลาเราเคี้ยวไปแล้วเนี่ยมันก็จะได้กลมกล่อมไม่มีติดฟันนะครับเรียกว่าทำให้เราสะดวกสบายในการกินได้เราใช้คุณประโยชน์จากขิงอ่อนเพื่อทำยำ กุ้งแห้งนะครับ เนื้อสัมผัสท่านผู้ชมครับ ถ้าเราหั่นเป็นบางๆแบบนี้ เราจะเห็นสีที่ต่างกันนะครับสีที่ต่างกันแล้วเส้นของเขาจะแข็งกว่าคือเส้นที่อยู่กับขิงแก่เนี่ยจะมีเส้นที่แข็งแล้วก็ยาวถ้าตามเส้นนะครับอันนี้ผมตัดขวางอันนี้ผมตัดขวางเหมือนกันก็จะสีจะอ่อนเห็นไหมฮะ แต่ว่าท่านผู้ชมครับถ้าสมมุติว่าขิงอ่อนเนี่ยเราซื้อมาแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้เข้มแบบนี้ต่อไปนะครับมันก็จะเขาเรียกอะไรจะระเหยไปเรื่อยๆแล้วแห้งไปเรื่อยๆก็เป็นขิงอ่อนที่แห้งๆรสชาติก็จะไม่จัดแต่ขิงแก่แบบนี้ท่านผู้ชมครับเวลาเราทิ้งไว้ข้างนอกถ้าต้องการทิ้งนะครับและอยากจะให้มันแห้งเราเก็บได้นะครับก็คือทำให้หนาหน่อยแล้วกันนะครับแต่หั่นเป็นชิ้นแบบนี้แล้วก็ผึ่งไว้ข้างนอกครับให้แห้งแล้วมันสามารถกลับมาต้มน้ำขิงได้เพราะว่ายังความจัดจ้านความซ่าความเข้มข้นของเขายังอยู่กับเนื้อขิงครับเพราะฉะนั้นที่หายไปคือน้ำของเขาเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมขิงแก่อาจจะทำให้เป็นขิงแห้งได้หลังจากที่เราแบบใช้มานานแล้วไม่ต้องทิ้งนะครับหั่นบางๆแต่อย่าให้ขึ้นราเท่านั้นเองครับแล้วก็ผึ่งกับแดดให้แห้งจากนั้นเก็บไว้อยู่ได้นานเลยครับสำหรับเราแต่ว่าบ้านเราขิงเยอะนะครับไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นก็ได้แต่ถ้าต้องการก็ได้เหมือนกันทำแบบที่ผมบอกนะครับเอาละครับเมนูแรกเนี่ยเราจะใช้ขิงอ่อนที่บอกนะครับเมนูที่สองเราจะใช้ขิงแก่วิธีการใช้ขิงแก่เพราะว่าเราอยากจะได้เส้นของขิงได้ความจัดจ้านของขิงมาทำเป็น ปลาครับเป็นปลาใบขนุนทอดกับซอสขิงเพราะฉะนั้นขิงผมจะมีซอสที่ปั่นด้วยแล้วก็มีตัวขิงเนี่ยซอยเส้นๆแล้วเจียวโรยข้างบนด้วยครับด้วยความเข้มข้นของเขานี่แหละครับก็จะทำให้เราได้รสชาติของขิงจัดจ้านจริงๆเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับเมนูแรกเลยครับสำหรับขิงอ่อนที่จะมาทำยำกุ้งแห้งขิงอ่อนกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเข้ามาในครัวครับมาดูเมนูแรกของเราเลยครับที่ทำมาจากสมุนไพรตัวแรกครับคือขิง เมนูนี้เราใช้ขิงอ่อนทำยำกุ้งแห้งกับขิงอ่อนท่านผู้ชมครับเวลาเราได้ กุ้งแห้งมาแล้วเนี่ย ผมอยากจะต้องล้างเขาซะก่อนนะครับกุ้งแห้ง เออบางคนบอกว่าเวลายำกุ้งแห้งเอาแบบนี้เลย เอามาแล้วก็ใส่น้ำยำเขาเลยอันนี้อาจจะเสี่ยงเรื่องท้องเสียนะครับเพราะว่าเก็บในห้องเย็นก็ตามเถอะครับ เชื้ออยู่ในอุณหภูมิสี่องศาเนี่ยหรือลบสิบลบยี่สิบก็แล้วแต่เชื้อมีหนึ่งก็ยังอยู่เหมือนหนึ่งนะครับไม่โตแต่ เริ่มจากสี่องศาขึ้นไปเนี่ยเชื้อก็จะขยายแสดงว่ามันเย็นมันไม่ตายแต่มันอยู่เฉยๆเพราะฉะนั้นต้องระวังมากๆครับผมเลยต้องเอามาล้างน้ำก่อนอย่างนี้ เวลาทำกุ้งแห้งบางทีก็จะมีพวกมลงแมลงเนี่ยเยอะไปหมดเหมือนกันนะครับเพื่อความปลอดภัยครับล้างน้ำก่อน เสร็จแล้วผมก็จะแช่ทิ้งเอาไว้นะครับ เพื่อให้เขา ชุ่มน้ำนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไปคั่วในกระทะจนเขาแห้งหอมอีกรอบครับในระหว่างที่เรารอกุ้ง ผมก็จะทำผักสลัดรอไปหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะแนมกับเขาครับเวลาทานถ้ามีข้าวต้มก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมใช้สลัดนี่แหละผักกาดแก้วครับเพื่อที่จะเอามาแนมที่จานเขาครับ เวลาเราเอาผักสลัดที่กอดๆกันอย่างนี้อยู่ให้ออกออกจากกันเนี่ยก็ใช้น้ำเนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับ เอาละ ผมแช่ไว้ก่อนครับให้เขาอยู่ในน้ำให้เขากรอบๆหน่อย ทีนี้ เราก็จะมาเตรียมขิงเราก็ต้องหาขิงอ่อนมาใช่ไหมครับ ปอกก่อนเลย เอาละครับเราปอกขิงเรียบร้อยล้างเรียบร้อยผมก็จะ เตรียมเครื่องเขาหน่อยครับแบบนี้ขิง เอ่อขิงเนี่ยจะมีเส้นยาวๆลงอย่างนี้นะครับ สังเกตเวลาผมหั่นผมไม่ได้หั่นยาวอย่างนี้นะครับผมหั่นเฉียงครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับผมหั่นเฉียงนะครับ เอาละครับ จากนั้นเสร็จแล้ว ผมก็จะซอยนะครับ ซอยเส้นอย่างนี้เลย เวลาเราหั่นเฉียงแล้วแล้วเราซอยเส้นแบบนี้เนี่ยตัวเนื้อขิงเขาจะไม่ได้เป็น จะเป็นเส้นยาวๆจะได้เคี้ยวได้ง่ายนะครับ โอเคขิงครับเรียบร้อยอยู่ที่นี่แล้ว ต่อไปเป็นผักชี เดี๋ยวล้างอีกนิดนึงครับ ผมหั่นหยาบๆนะครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วหอมแดงครับ ใส่บางๆหน่อย ส่วนพริกท่านผู้ชมเดี๋ยวเวลาตำพริกเนี่ยจะเอาตำหรือจะเอาซอยได้ทั้งหมดนะครับ แต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะเลือกเป็นซอยบางๆ ใส่ลงไปด้วย เอาละครับหอมแดงเรียบร้อย ผมขอเบรกก่อนก่อนจะไปขิงนะครับเราก็จะดู กุ้งแห้งเราที่อืดน้ำเป็นสี ขุ่นๆนิดนึงแล้วตัวเนื้อกุ้งครับผมก็เอาน้ำออก แล้วก็ใส่ในกระทะครับ เรียกว่าเอามาคั่วนิดนึงครับให้เขา ให้เขาหอม แล้วก็ความชื้นหายไปก่อนครับกุ้งแห้งเราจะหอมกลับมาอีกครั้งก่อนที่ไปทำยำนะครับทีนี้มาดูพริกครับ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยได้แล้วก็ ถ้าเลือกเป็นสีแดงซะหน่อยก็ดีนะผมว่าเพราะว่า ในผักที่ใส่เนี่ยจะมีสีเขียวเพราะงั้นพริกสีเขียวลงไปด้วยเนี่ยกลายเป็นว่าเรา รวมผักสีเขียวกับพริกสีเขียวไปด้วยกันโอ้โหเคี้ยวคำหนึ่งนี่เผ็ดเผ็ดสนั่นเลยนั้นเอาเขียวบ้างแดงบ้างผสมกันเผื่อเราเลือกได้นะครับอืมมาแล้วครับผมซอยบางๆครับ อย่างที่บอกครับพริกถ้าเราใส่เป็นดุ้นใหญ่ๆนี่เดี๋ยวก็จะเผ็ดกัน ผมก็ซอยเขาเป็นบางๆแบบนี้จะได้เคล้าไปทั่วๆครับ โอเคนี่ครับ ครับ มะนาวครับเดี๋ยวเราปรุงน้ำยำไว้ก่อนเลย ผมใช้น้ำตาลทรายนะครับ น้ำมะนาว น้ำปลาครับ ตรงนี้คือเหมือนกับเราฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับที่เราล้างแล้วเนี่ยอาจจะ ล้างเพื่อเอาฝุ่นละอองออกอย่างเงี้ยครับแล้วคัดดูเปลือกดูอะไรออกให้หมดหน่อย แล้วจากนั้นเสร็จแล้วเราก็เอามาคั่วแบบนี้ครับ เพื่อที่จะทำให้เขาได้ความร้อนและฆ่าเชื้อไปด้วยกันครับอย่างเมื่อกี้นี้เวลาเราใส่ไปเนี่ยตัวเนื้อกุ้งก็จะเกาะกันเป็นก้อนๆนะพอได้ความร้อนและความชื้นหายไปเนี่ยก็จะแยกๆออกจากกันแบบนี้ครับ เราก็ใช้ดมมาก็ได้ครับเวลาคั่วๆเนี่ยมันเริ่มหอมก็ใช้ได้อย่าให้แข็งมากนะครับเพราะแข็งมากเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกรอบเกินแล้วเคี้ยวแล้วเรียกว่าเจ็บลิ้นกัน ได้แล้วเรียบร้อยผมรอกุ้งอย่างเดียวครับทีนี้ เอาละครับกุ้งแห้งเราได้แล้วผมปิดไฟ เสร็จแล้วเราก็นี่น้ำยำครับนี่ส่วนผสมที่เป็นขิง หอมนะครับใส่ลงไปก่อน เขารวมกันครับ จากนั้นเสร็จแล้วกุ้งแห้งครับ เสร็จแล้วก็พริกกับผักชีครับ หอมทีเดียวเลยครับ หอมขิงแต่ว่าเดี๋ยวเราจัดจานหน่อยครับ ผักสลัดของเราที่เราแช่ไว้จนกรอบ นี่แหละครับเรียบร้อยผมพร้อมแล้วเราตักกุ้งยำกุ้งใส่เลยครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับยำกุ้งแห้งกับขิงอ่อนของเราครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ ขออนุญาตนะครับถอดแมสแล้วก็ชิมกันซะหน่อยครับ นี่มีขิงครับมีผักชีมีพริกมีน้ำนี่ครับ เราชื่อตอนว่าขิงแซ่บอร่อยซ่าน พอพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมพอเห็นผมกินเนี่ยรู้สึกอย่างเหมือนผมแน่เลยว่า ตัวขิงนี่แซ่บนะครับ และความอร่อยความกลมกล่อมของน้ำยำนะครับ ใส่พวกหอมพวกผักชีพริกซอยลงไปแล้วเนี่ยน้ำตาลเท่ากับที่ผมที่เห็นในในรายการเลยนะครับ เวลาดูนะครับท่านผู้ชมจะได้รสชาติที่ผมกำลังกินตอนนี้เลยนะครับ นี่แหละครับเป็นรสชาติที่ ได้ความเป็นไทยแล้วก็มันซ่าขิงจริงๆนะครับ มันหอมมากๆเลย แล้วก็นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเราครับ เรา ยกตัวอย่างเมนูมาทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเพื่ออยู่บ้านแล้วเราเรียกว่ากักตัวอยู่กับบ้านเนี่ยครับก็ได้มีเมนูดีๆแบบนี้แล้วก็เป็นสมุนไพรชนิดแรกของเดือนนี้นะครับที่นำมาฝากท่านผู้ชมกันเป็นจานแรกกันเลยนี่แหละครับเอาละครับท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งเมนูรอท่านผู้ชมอยู่นะครับตอนนี้พักสักครู่ครับเดี๋ยวมาพบกับขิงแก่กันครับ